สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ สถานีรถไฟหลวงจิตรลดานะครับ มารอรถคีหะ 40 ครับ วันนี้ออกทดลองไปอยุธยาอีกครั้งหนึ่ง รถทำสี 3 คันนะครับ ครั้งที่แล้วทดลองเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2568 นั้นทดลองไปแค่ 2 คันครับ รอบนี้มี 3 คัน เป็นรถคีหะ 4048 ที่เพิ่งรับบริจาคมาจาก ประเทศญี่ปุ่นครับ รับมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ 67 มาถึงเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2567 ครับ แล้วก็จอดแช่อยู่ที่แหลมฉบัง จอดนานนานครับ การทดสอบเดินรถครั้งที่แล้วครับ ก็จะครอบคลุมไปถึงการตรวจวัดประเมินผลด้านต่างๆ พวก อัตราเร่งระยะเบรก อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง พวกแรงดันห้ามล้อระดับเสียงการสั่นสะเทือน แล้วก็ การวัดอุณหภูมิล้อครับ แท่งห้ามล้อหม้อเพลาอุณหภูมิภายในตัวรถ ค่าความสว่างภายในขบวนนะความเย็นของแอร์ อะไรต่างๆเพียบเลย รถมาแล้วนะครับ โอ้โหขบวน 261 บังครับ โอ้ยกลิ่นสีใหม่ยังติดมาอยู่เลยครับ สีใหม่ รถวิ่งผ่านนะครับ กลิ่นสีนี่แรงเลย รอตามหลังขบวน 261 นะครับ รถไปสวนสนปริพัฒน์ สีเอี่ยมเลยครับ สี รถวิ่งผ่านรู้เลย ตอนนี้จอดรอทางครับให้ขบวน 261 ไปก่อน เดี๋ยวไปรอสามเสนครับ มารอที่สามเสนครับอัลสตอม 4216 ขบวนสินค้าห่อวัตถุด่วน ออกจากสามเสนพอดี ขบวนมาแต่เช้าเลยครับ 986 9 โมงมาแล้ว จุดตัดสามเสนครับ เครื่องกั้นดังแล้ว รถผ่านจุดตัด ราชวิถีมาแล้วนะครับ เห็นหัวมานิดนึงแล้วนะ อ้าว ฮิตาชิครับ <laughs> ไม่ใช่คีฮานะครับ ขบวน 201 กรุงเทพพิษณุโลกครับ 201เข้าจอด สามเสน ขบวนต่อไปของจริงแล้วนะครับคีหะ 40 เครื่องกั้นลงแล้ว อันนี้ใช่แล้วครับ เมื่อกี้เป็นฮิตาชินะฮะ <laughs> ขบวน 201 แล้วก็งงไงหัวอะไร ผ่านสามเสนครับ รถจาก QSY ครับ น่าจะพ่วงตู้รถไฟไทยทำนะครับ คิดว่าน่าจะได้เลิก เอาไปทำต่อหรือเปล่าไม่รู้นะ มีตู้อะไรบ้างก็ไม่รู้พ่วงมา อ๋อรถไฟไทยทำจริงๆด้วยครับ QSY 5207 ไปลากรถไฟไทยทำแล้วก็ รถ SRT Prestige ครับ โอ้ด้านข้างนี่ผุเลย อ๋อรถโบกี้ประชุมป.1 โบกี้ประชุมปรับอากาศครับ รถวิ่งยาวเลยนะครับบปชป.1 โบกี้ประชุมปรับอากาศ น่าจะเอาไปวิ่งทดสอบเรื่อยสักอย่างครับขับเคลื่อนสักทีหลังจากจอดอยู่หัวลำโพงมานานแล้วโอ้โหข้ามมาเลยตอนนั้นโอ้คน แม่ ผ่านราชวิถีไปแล้วครับ สำหรับรถไฟ ไทยทำ
รถออก
ขบวนโดยสาร211
ปล่อยไป
กรุงเทพไปทางตะพานหิน เครื่องกันดังขึ้นแล้วครับ อ้าวคันนี้ รถยนต์ถอยนิดนึงถอยนิดนึงโอเคโอเคครับโอ้เฉียด จอดใกล้เครื่องกั้นไปหน่อย
ถ่ายแล้วปล่อยไป
34147ครับ คีหะมาแล้วนะครับ
ไหนไหน
ตอนนี้เรามารอรถคีหะ 40 แล้วก็ 48 ออกทำขบวนทดลอง 1181 แล้วก็ 1182 มักกะสันไปอยุธยาครับ แล้วก็จากอยุธยากลับมามักกะสัน รถคีหะ 40 กลับจาก วิ่งทดลอง ออกจากอยุธยามาตอนนี้ผ่านบางซื่อมาแล้วครับ ผ่านสะพานดำมาแล้ว ขบวนที่ 1182 เห็นลางๆและไกลๆนั่นแหละครับ กำลังจะผ่านจุดตัดถนนประดิพัทธ์
โอ้โหเลื้อยมาเหรอ อ๋อจุดตัดน่าจะยังไม่ลงหรือเปล่าเครื่องกั้น
ธงเขียวแล้วธงเขียวแล้ว
อ๋อมาโบกตรงแล้วนะ
อืม
รถผ่านจุดตัดมาแล้วครับ
ขาไปอะไรนะเลขอะไรนะ
11181เนี่ย
เอาซอส
ไง ถ่ายทันป่ะ
ปล่อยไปเอา726ดีกว่าตาม
อืม
เอาพี่หนุนนะ
อืม
ปล่อย
ฮะฮะต้องหารถ48ด้วยเนี่ยโอ้ย